โอ้น่าเกลียดเกิน โอ้ เกิดขนาดนี้ไม่ไปเกิดกลางแมปเลยพี่ น่าเกลียดเกิน เดอะฟิลนะไม่รู้จะยังไงนะ บั๊กนะอันนี้บั๊กนะครับ โอ้โหดูโทเทมเราดีโอ้โห น่าเกลียดเกิน <laughs> เหมือนไปท้ามันบอกให้เกิดเลยมันเกิดจริงนะเล่นไปเครื่องนู้นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ น่าจะเครื่องนู้นนะครับ ใช่เลย เครื่องนู้นแหละ แน่นอน โอ้ยอย่าบั๊กเลยเพื่อน แน่นอนฮะ บ้านจุกเด็กหลังนี้แหละคิดว่าใช่ เฮ้ยอย่าบั๊กดิ โดนไปหนึ่งที โอเคคนแรกครับไว้อยู่ เดอะแฮกเป็นตัวที่ โซนค่อนข้างดีนะพูดตรงๆ ปล่อยครับปล่อยเขาช่วยไป โทเทมเราโอ้โหนายทำอะไรโทเทมเรานายใจเย็น โทเทมผม ไม่ ไปแล้วครับ คือโทเทมน่าเกลียดจริงๆนะ นั่นไง บัดดี ครับทุกคนไปช่วยไปนะ ในบ้านมี 2-3 ตัวนะ เอาคนนี้ก่อนเขาปั้นในบ้านนะ ไม่รู้เลยเพื่อน ขีดไว้ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปแน่ มีคนครับ เดินไปก่อน ยังวิ่งไปช่วยไหม คือถ้าเราโซนอ่ะเขาจะช่วยยากกว่านี้นะ พูดตรงๆ โอ้เอาเสร็จเลย เอาเสร็จเลยเข้มเกินช่วยดิ ช่วยดิ อ่ะไม่ช่วยใช่ไหม เขารู้นะ ตัวตายตัวแทนไหมครับ ตีซ้ำได้ไหม น่าจะได้คนนี้ไม่มีตายยากมั้งจะโดดไม้นะ โอ้เขาติดไม้ เรียบร้อยไปแล้วโทเทม ตายยาก เครื่องไม่เดินแน่ครับ ไปได้หมด ช่วยกันละ คลานไปได้หมดแล้วเนี่ยโคตรไว งั้นเอาลอรี่ไปแขวนก่อนนะครับ ลุกแล้วนะ ไอ้นี่เราไปแล้วครับ ลูนเราไปแล้วนะ เดี๋ยวได้กินความหวัง โอ้บักเฉยอย่าบักดิเพื่อน มีคนไปช่วยนะ เฮ้ยคนนี้ทำไมช่วยแล้วตะขอมันพัง น่าจะเข้าไม้ ว่าจะยัดไม้นะ ไม่ทันหรอกเพื่อนจริง คนนั้นเหลือทีเดียวนะ ผู้ชายคนนั้นน่ะ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยกระทืบแรง เดี๋ยวเราจะโมลิผู้ชายคนนั้นนะ ผู้ชายคนไหนก็ไม่รู้แหละ บั๊กอะครับจริงๆมันเป็นบั๊กนะทุกคน เนี่ยมันขี่กับดักแล้วมันยกเลิกเองอะอย่างเซ็งเลย ดูดิเห็นปะ พังไม้ตรงนี้ มีคนมาช่วยเราสวัสดีครับโดนโมรีนะบอกไว้ก่อน เฮ้ยเดินติด อยากช่วย คนนึงอยู่ไหน ตุยแล้วอ่ะคนนี้ตุยแล้ว โอเคเสร็จไปเครื่องเหลือ3เครื่องนะครับ โอ้โหทีเราไม่มีกล่องนะอันนี้เขาใส่แต่งแผนที่มานะต่อจะเข้ามา บอกเลยว่าตรงบ้านนี้ของเรานะ เครื่องไหนเสร็จเท่านั้นเอง น่าจะอยู่เครื่องไกลมั้ง ไปอยู่ฝั่ง เจอแล้ว คือเราเล่น The Hack เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ The Hack เป็นตัวที่ โซนนะครับตัวไล่เขาไล่ไม่เก่งนะ The Hack ถ้าอยากไล่เก่งๆต้องไปเล่นลินเล่นอะไรพวกนี้นะครับเก่งจริง ล่อเหรออยู่นะ โอ้โหมีคนอยู่ฮะ วิ่งเข้าจุกเด็กนะคนนึงไปช่วยนะครับกลับไปโซนแป๊บนะ ปล่อยให้ช่วยนะครับแล้วเราค่อยที่นี่ ค่อยไล่ตีเขานะ น่าจะมาหลังบ้านปะ ใช่เลย ช่วยเลยเพื่อน ต้องช่วยแล้ว ตาย ยากไม่มีเอ้าหลุด เน็ตหลุด มีคนช่วยไปไหนเลยเนี่ย นี่รอยเท้าเก่านะคนช่วยย่อเหรอ มีคนช่วยเป็นคุณลุงคนนั้นน่ะ คนนี้ยังไม่ตายมั้ง แทงหลังมาเพื่อน ไม่มีแทงหลังครับเดี๋ยวปล่อยให้เขาช่วยอีกทีนึงไปไหนแล้ววะหาไม่เจอ เอาตายห่าละเวรกรรม เหลือ2เครื่องนะครับ2เครื่อง2คนนะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลอรี่ อุ้ย ทีนี้อยากจะโจ๊กอ่ะลอรี่ ได้ลอรี่แล้วกันนะครับ เขาฉีกให้เพื่อนนะ นึกว่าจะยัดไม้ เอาตะรุงคนนี้ก่อนเขาย่อ เหรอลุงแกตายแล้วนะลุงฉันบอกเลย เอา วิ่งติดอย่างนี้ ไม่ถึงปะ ไม่ถึงนะครับปล่อยลุงไปก่อน มันบั๊กอ่ะทุกคน เราจะเอาคนนี้ฮะคุณนุชตายแล้วแหละ มุมหลบสวยๆอย่างนั้นเลยนะเขาเล่น เฮ้ย ตายยากหลบทุกคน วิ่งไปไหนแล้วนี่ วิ่งไวเกินแต่ตรงนั้นมีแถบเราอยู่นะ จ้าเอ๋ หมุนทำไมล่ะ ไปฆ่าคนดูนะครับคนนี้ยังไงปล่อยไปก่อนไหม น่าจะยังไม่ตายปะ เฟสแรกอยู่ เฟสสองดิไม่ใช่เฟสแรก เฮ้ยมันบ้าไก่เห็นปะ <laughs> จะเจอไหมครับอีกคนหนึ่งคุณลุงคนนั้นน่ะ เจอไหมหรือว่าคานไปไหนแล้วไม่รู้ โอเค โมลี่ฮะเอาโมลี่เขียวมาพอดี ย่า กระโดดกัดคอไป ย่ากับสกินไว้วอล์กเกอร์ โอ้โหจกตับของกินฮะ แฮ่ <laughs> เงี้บวกหนึ่งโย2027 2700ก็บ้าแล้วนะครับได้เหรียญทองได้เหรียญแดง2เหรียญได้เหรียญหลุม